พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีอย่างมากมายครับ นอกจากจะเป็นไปเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่ดียิ่งขึ้นแล้ว โครงการต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็มีถือว่าเป็นประโยชน์คุณานุประการต่อประเทศไทยติดตามจากรายงานพิเศษครับ
ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่มีความสำคัญ ควบคู่กับการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของทุกประเทศ กล่าวคือ การพัฒนายิ่งรุดหน้า ปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและภาวะมลพิษก็ยิ่งก่อตัว และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หนึ่งในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมีพระราชหฤทัยระลึกถึงสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการพัฒนาบ้านเมือง สะท้อนผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ถือเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ต่อนักอนุรักษ์ อย่างอาจารย์พิไล พูลสวัสดิ์ผู้คร่ำวอดกับการศึกษาวิจัยด้านการอนุรักษ์นกเงือกมาทั้งชีวิต ยึดถือการให้อย่างไม่มีเงื่อนไขของในหลวงเป็นแบบอย่าง
เรื่องของการให้ นะคะว่าเราเมื่อให้ไปเนี่ยมันก็เราก็จะได้ได้รับผลตอบแทนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องของการให้ให้โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ นะคะอันนี้ค่ะที่ที่พระราชดำรัสที่เราน้อมนำมาใช้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แบบ พยายามที่จะจะให้ นะคะ
ภารกิจที่ทำให้สถานภาพนกเงือกในประเทศไทยนั้นดีขึ้น และพลอยทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์มากขึ้นไปด้วย ถือเป็นความภูมิใจที่ได้มีส่วนเดินตามรอยเบื้องยุคลบาท
เพราะว่านกเงือกเนี่ยเป็น ได้ได้สมญาว่าเป็นนักปลูกป่าที่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ถ้ามีนกเงือกอยู่ป่าก็จะสมบูรณ์
ในมุมของศศิน เฉลิมลาภ บอกว่ามันคือหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่ต้องสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์มาใช้ให้เกิดประโยชน์
เราพบว่าท่านเนี่ยคุย คุยเรื่องป่ามาตั้งแต่พศสองห้าหนึ่งสองอ่ะห้าสี่สิบเจ็ดปีอ่ะ นะครับเราไม่ค่อยมีใครแล้วท่านอ้างไงรู้ไหมท่านอ้างบอกว่าเอ่อ ท่านเรียนหนังสือที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแล้วครูที่สอนในระดับประถมเนี่ยบอกว่าป่าเนี่ยมันจะต้องมีภูเขามันจะต้องมีต้นไม้ไม่งั้นมันก็เกิดการชะล้างพังทลายท่านพูดเมื่อสี่สิบแปดปีที่แล้วตั้งแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยไม่มีใครพูดถึงการอนุรักษ์ดินและน้ำเลยนะฮะดังนั้นในการที่จะ เอ่อเราจะทำงานอนุรักษ์เนี่ยเราก็ต้องนึกถึงพระองค์ท่านเนี่ยท่านไปรู้มาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาบอกเราในเรื่องที่ง่ายที่สุดแต่ปัจจุบันเราก็ยังไม่ค่อยได้ทำตามเท่าไหร่มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเอาสิ่งที่ท่านทำมาเจ็ดสิบปีเนี่ยเอามาสรุปบทเรียนแล้วก็ขยายผล แล้วก็เลิกคุยว่าโครงการพระราชดำริอันนี้ดียังไงดียังไงดียังไงถ้าคุณไม่เอามาขยายผลอะไรก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าดียังไงถ้าดีจริงต้องขยายผลแล้วต้องรีบเอามาขยายผลกันเลยขยายผลก็คือขยายออกไปในเชิงนโยบายด้วยในทางปฏิบัติด้วย
อย่างที่ศศิน เฉลิมลาภยึดถือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขในการดำเนินชีวิตสามห่วงคือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน ภายใต้สองเงื่อนไขคือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม อันจะนำไปสู่ความสมดุลมั่นคงและยั่งยืนในทุกด้าน
เรื่องสามห่วงสองเงื่อนไขอ่ะ นั่นแหละใช่ไหมฮะพอประมาณอะไรที่เป็นสามห่วงอ่ะใช่ไหมฮะให้รู้จักพอประมาณแล้วก็คุณจะตัดสินใจอะไรเนี่ยใช่ไหมมันก็ต้องมีเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมไอ้เงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมเนี่ยสำคัญที่สุด
สำหรับอาชีพข้าราชการที่ในหลวงมีพระบรมราโชวาท ให้สำนึกถึงหน้าที่ในการทำงานเพื่อส่วนรวมอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่หมอล็อตภัทรพลมณีอ่อนสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติยึดถือปฏิบัติเรื่อยมา
ทางพวกเราเองในฐานะที่เป็นข้าราชการเป็นพนักงานเจ้าที่ที่ทำหน้าที่ในการดูแลประชาชนนะฮะเป็นข้าต่างพระเนตรพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็ยินดีแล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนในการทำงานตามกรอบแนวทางปฏิบัติที่พระองค์ท่านได้ให้ไว้เสมอมานะครับ
หมอล็อตยังอธิบายถึงความสำคัญของโป่งดินที่ถือเป็นครัวชั้นดีแห่งผืนป่า ให้สัตว์ป่าได้มีสารอาหารครบถ้วน ทำให้สัตว์ป่าไม่ออกนอกป่าไปรบกวนบ้านเรือนของราษฎรอันเป็นหนึ่งในพระราชดำริของในหลวง
ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะฮะได้มีพระราชดำริว่า ควรจะไปสร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งดินโป่งให้กับสัตว์ป่าในพื้นที่ป่า นะครับเพื่อให้ป่านั้นมีแหล่งอาหารแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้มีช้างป่ามีสัตว์ป่าออกไปนอกพื้นที่เพราะช่วงเวลานั้นเองในอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเนี่ยมีช้างป่าออกนอกพื้นที่แล้วก็เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับตัวช้างป่าเพราะฉะนั้นแนวทางของพระองค์ท่านที่ให้ไว้เนี่ย ถือว่าชัดเจนมากในเรื่องของการสร้างห้องครัวสร้างแหล่งอาหารสร้างบ้านของสัตว์ป่าให้น่าอยู่ นี่คือพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านในเรื่องของการใช้ธรรมชาตินำมารักษาธรรมชาติหรือเรียกว่าธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแนวทางเหล่านี้เนี่ยถือว่าชัดเจนแล้วเราจะเห็นว่าในหลายๆพื้นที่เราไม่พบปัญหาเรื่องของสัตว์ป่าหรือช้างป่าออกนอกพื้นที่
ด้วยพระปรีชาสามารถด้านสิ่งแวดล้อม ที่กำเนิดเป็นโครงการในพระราชดำริมากมาย ถือเป็นแนวทางสำคัญให้เหล่านักอนุรักษ์ใช้เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท และทำให้สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญกับสังคมไทยอย่างแท้จริง